พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเราอยู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในสัปดาห์ที่สอง พระเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วพระองค์ทรงเสด็จมาอย่างแน่นอน เราเตรียมตัวต้อนรับพระองค์อย่างไร ในทุกวันเราตระหนักถึงการประทับอยู่อย่างใกล้ชิดของพระเจ้าหรือไม่ เพราะการตระหนักรู้นี้จะทำให้ชีวิตของเราไม่ต้องกระวนกระวายต่อเรื่องใดๆเลย แต่จะทำให้เราพบกับสันติสุขเสมอ ยิ่งในเทศกาลเตรียมรับเสด็จ เรายังได้แน่ใจว่า พระเจ้าได้ทรงเสด็จมาช่วยเราแล้วอย่างแท้จริง พระเจ้าทรงตรัสถึงภารกิจของพระองค์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผ่านทางการประกาศของประกาศกอิสยาห์ที่ว่า ก่อนพระองค์จะทรงเสด็จมา จะมีเสียงหนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารให้เตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเมื่อยอห์นบัพติสต์ได้ประกาศถึงการจะเสด็จมาของบุคคลสำคัญผู้หนึ่ง และเรียกร้องให้ประชาชนเตรียมต้อนรับ จึงเป็นการเผยถึงสถานะของพระเยซูเจ้าที่ทรงเป็นพระผู้ไถ่ตั้งแต่แรกเริ่ม การกระทำของยอห์นจึงเป็นการยืนยันถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ และทำให้เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอย่างแน่นอน นักบุญมาระโกก็ต้องการให้เราได้ยินเสียงของยอห์นเช่นกัน เพื่อให้เราต้องตระหนักถึงการเตรียมรับเสด็จการมาบังเกิดของพระองค์ เราแต่ละคนต้องถามตัวเราเองว่าได้เตรียมตัวดีเพียงใด เราทำอย่างที่ยอห์นบัพติสต์ทำหรือยัง ท่านได้ดำเนินชีวิตอย่างดี ด้วยการถือพรตบำเพ็ญตนอย่างเคร่งครัดในพระเจ้า จึงทำให้ท่านเปี่ยมล้นด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะท่านต้องการยกย่องให้เกียรติแด่ผู้ที่ทรงอำนาจที่จะเสด็จมา ซึ่งก็คือพระเยซูเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องมุ่งมั่นรอคอยอย่างจริงจัง ต่อผู้ที่จะเสด็จมาเช่นกัน เพื่อเราจะได้รับเสด็จพระองค์ด้วยหัวใจที่ปิติสุขอย่างแท้จริง การประกาศของยอห์นบัพติสต์ถึงผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าและทรงประทานพระจิตเจ้าในการทำพิธีล้าง ที่ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นเพียงการเป็นทุกข์ถึงบาปเท่านั้น แต่ยังทำให้เราได้เข้ามีส่วนในชีวิตของพระเจ้า เพราะพระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาสู่ตัวเรา เราจึงต้องตระหนักในใจและทำอย่างที่ยอห์นบัพติสต์ทำ ท่านถ่อมตนอย่างที่สุดเพื่อรับใช้พระองค์ เราจึงต้องไม่หลงคิดว่าตนยิ่งใหญ่แล้ว แต่ในที่สุดเราก็ไปไม่รอด แต่เราต้องเลือกรับความรอดด้วยการมีใจสุภาพให้มากที่สุด คริสตชนต้องรับเรื่องของข่าวดีของพระเจ้า ในท่าทีของการนอบน้อมต่อพระองค์เท่านั้น เพื่อจะได้รับพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้า ที่จะมาช่วยชีวิตเราให้ได้พบความสุขอย่างแท้จริง พระศาสนาจักรปรารถนาให้คริสตชนได้รอคอยพระเยซูเจ้าด้วยความกระตือรือร้น เพื่อจะได้เป็นผู้ที่เหมาะสมและมีความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยม กับการที่พระองค์ทรงประทานสิ่งต่างๆ เป็นของประทานพิเศษที่ทรงมอบให้เรา ท่าทีของเราในการรับพระองค์จะสะท้อนว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นใครสำหรับเราแต่ละคน ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยพระวาจาที่ตรัสถึงพระองค์ในพระคัมภีร์ รำพึงไตร่ตรองและสวดภาวนา เพื่อให้เราได้รับความสว่างในจิตใจ และพบกับหนทางในการดำเนินชีวิตอย่างดี การทำเช่นนี้ก็คือการเป็นพยานถึงพระองค์ อย่างที่ยอห์นบัพติสต์ทำและสามารถชี้ให้เห็นถึงพระองค์ ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้าในวันคริสต์มาสนี้ เราคงไม่ได้รอคอยเพื่อจะยินดีเพียงปรากฏการณ์ภายนอกเท่านั้น เรายังสามารถสำรวมจิตใจให้มีความสงบภายใน เพื่อเราจะได้รับพระองค์ในใจของเราอย่างสมบูรณ์และพบปิติสุข เราต้องไม่ลืมว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้พบกับผู้ที่ดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานถึงพระองค์ ด้วยความดีงามและความศักดิ์สิทธิ์ ที่สะท้อนออกมาด้วยภาพของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ วางใจและรักอย่างที่สุด นักบุญเปโตรจึงเตือนเราให้ตั้งมั่นอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ มีการดำเนินชีวิตไร้มลทิน มีสันติในพระเจ้า ให้เราทุกคนตื่นเฝ้ากลับใจเปลี่ยนชีวิต เพราะว่า พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยที่คนใดต้องพินาศไป พระเจ้าทรงรักเรา และอยากให้เราได้พบความรอดนิรันดร ขอให้เทศกาลเตรียมรับเสด็จ เป็นช่วงเวลาที่เราตั้งใจใช้เวลาสำหรับการภาวนา เพื่อให้ความเชื่อของเรามีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราต้องภาคเพียรรอคอยพระองค์ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ของความเป็นพระผู้ไถ่ ซึ่งเป็นเพียงผู้เดียวที่จะสามารถนำเราให้พบความรอด เพราะนอกจากพระองค์แล้วไม่มีความรอดในหนทางอื่นใดได้อีกเลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ตื่นเฝ้าภาวนา เพื่อเราจะได้พร้อมในเวลารับเสด็จพระเยซูเจ้า โปรดให้เราได้มีความเชื่อ ความวางใจ และความรักที่ลึกซึ้งขึ้น เพื่อเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าในทุกวันด้วยชีวิตที่เจริญก้าวหน้าในความศักดิ์สิทธิ์ อาศัยพระหฤทันสถานของพระองค์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด